皆さんようこそนะครับต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นแบบครบวงจรนะครับวันนี้ลุงเจนก็มีการทำคอร์สใหม่แล้วนะหลังจากที่ถ้าจบคอร์สนี้ไปแล้วเนาะเราก็จะมีอีกคอร์สหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องคำกริยาในภาษาญี่ปุ่นนะแบบของ N5 N4 แล้วก็ N3 เอาใจน้องๆสำหรับสายติวโดยเฉพาะเลยหรือคนที่ต้องการจะเตรียมสอบนะครับวัดระดับเพื่อที่จะไปใช้ทำงานนะครับวันนี้เราก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนก็วันนี้เรามาเริ่มนะของการผันกริยารูปないหรือว่ารูปปฏิเสธนะครับないก็คือการปฏิเสธเนาะเราเรียกว่า ไนเคทีนี้การผันรูปกริยาเนี่ยเราจะต้องรู้กลุ่มนะครับกลุ่มของกริยาก่อนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอยู่แค่3กลุ่มเท่านั้นแล้วกลุ่มที่เราจะต้องใส่ใจมากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่ม1นะครับกลุ่ม1ง่ายๆเลยก็คือกลุ่มที่ ไม่ใช่กลุ่ม2กลุ่ม3นะกลุ่ม3เนี่ยจะดูง่ายที่สุดก็คือลงท้ายด้วยสุรุกับคำว่าคุรุใช่ไหมครับกลุ่ม3ก็ไม่ได้ต้องจำอะไรมากส่วนกลุ่ม2เนี่ยก็คือลงท้ายด้วยรุเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราใส่ใจแค่กลุ่มเดียวก็คือแค่กลุ่ม1นะฮะวิธีการสังเกตนะทุกคน การสังเกตเนี่ยไม่ยากกลุ่ม1อ่ะมันจะเป็น กลุ่มที่ลงท้ายด้วยอักษรเสียงอุ นะครับเสียงอุหมดเลยนะฮะแต่มันอาจจะมีซ้ำกับกลุ่ม2บ้างที่ลงท้ายด้วยรุอันนี้เราสามารถสังเกตได้ยกตัวอย่างนะ เสียงอุอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอุใช่ไหมครับเสียงคุ นะทุกคนการเรียนภาษาเนี่ยส่วนจำก็คือจำแต่ส่วนเข้าใจเนี่ยให้เราเข้าใจนะครับซุเห็นไหม อันนี้ก็ลงท้ายด้วยซื้อ ซื้อนะครับอันนี้ลงท้ายด้วยนุ สังเกตไหมครับ มันจะ ลงท้ายด้วยเสียงอุ นะทุกคนมันก็คือ ตัวที่ต้องมีการผันเห็นไหมครับ อุคุซุสึนุมุบุกุอันนี้เราไม่ต้องไปท่องนะครับเราไม่ต้องไปท่องหรอกแต่เพียงแค่ให้เราเข้าใจว่าเนี่ยมันจะลงท้ายด้วยเสียงอย่างเงี้ยตลอดนี่คือกริยากลุ่มหนึ่ง ทีนี้การผันเนี่ย เราก็ต้องแม่นในเรื่องของตัวอักษร R E U A O คาคิคุเคโคนะครับแต่แบบถ้าเราฝึกผันไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องท่องจำเลยยกตัวอย่างการเปลี่ยนนะอย่างเช่น คำว่าคาคุที่แปลว่าเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนมันเป็นคาคาไน คาคาไนคาคิคุเคโคให้เปลี่ยนมาเป็นเสียงอะนะครับเปลี่ยนมาเป็นเสียงอะหรือฮานาสุเปลี่ยนจากเสียงอุเซนเซเขียนให้ดีกว่านะ เปลี่ยนจากเสียงอุ มาเป็นเสียงอะนะครับแม่เสียงของภาษาญี่ปุ่นมีทั้งหมดแค่5ตัวนะฮะก็คือ R U U A O เนี่ยแหละเสียงอะเสียงอีเสียงอุเสียงเอเสียงโอนะฮะอย่างอันนี้คือซุถูกต้องไหม ซุ มันก็ผันเปลี่ยนเสียงมาเป็นซะนะครับก็เป็นฮานาสุก็เป็นฮานาซาไน หรืออันนี้เป็นมุเซนเซจับหลักการทุกคนจับหลักการจับแก่นนะอย่าไปจับกระพี้จับแก่นก่อนนะมุ นะ วันนี้ใส่เสื้อจีนนี่สงสัย รู้สึกแบบสอนคล่องนะกว่าเมื่อวานนะครับโย มะไนอย่างเงี้ยนะครับโยมุก็เป็นโยมะไนมันจะมีความหมายจากเดิมนะครับก็คือตอนแรกแปลว่าเขียน นะตอนแรกแปลว่าเขียน แป๊บหนึ่งนะเขียน พอเปลี่ยนก็จะแปลว่าไม่เขียนอย่างนี้นะครับ หรือพูด พอเปลี่ยนก็จะแปลว่าไม่พูด หรืออ่าน พอผันเป็นรูปในก็คือ ไม่อ่านอย่างนี้นะทุกคน ไม่อ่านนะครับ ทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้นเนาะคุณเซก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย ยกเว้นกริยาที่ลงท้ายด้วยอุโอเค ลงท้ายด้วยอุ คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เป็นอะอาอาไนไม่ใช่จะต้องเปลี่ยนเป็นตัววะแทนนะครับอันนี้ต้องจำ เป็นอาวาไนอาวาไนนะครับการผันมีแค่นี้เองนะฮะอันนี้คือตัวอย่างการเปลี่ยนเป็นรูปปฏิเสธนะฮะของกริยากลุ่ม1กลุ่ม2เนี่ยลงท้ายด้วยรุเนาะอย่างเช่นทาเบรุ เราจะตัดรุออกแล้วก็เติมคำว่าไนได้เลยทาเบไน จากกินเป็นไม่กินนะครับ หรือ รุ มิรุ ดูนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นมิไน นะครับมิไนตัดรุออกแล้วก็เติมไนแปลว่าไม่ดูนะครับ วิธีการดูกลุ่ม2เนี่ยเขาบอกว่าให้ดูอย่างนี้ถ้าข้างหน้าเป็นเสียงอี หรือเสียงเอะเนี่ยมันจะเป็นรูปกริยากลุ่ม2อย่างเช่นอันนี้คือคำว่าทาเบรุทาเบรุทาเบ ทาเบรุก็คือเป็นเสียง ทา ทาเบรุ นะเพราะฉะนั้นข้างหน้ารุตรงนี้คือเสียงเอทุกคนสังเกตนะข้างหน้ารุตรงนี้คือเสียงเอ ทีนี้อย่างมิ มิรุ ข้างหน้ารุตัวนี้ก็คือเสียงอีนะฮะข้างหน้ารุตัวนี้ก็คือเสียง อีเห็นไหม อันนี้เสียงเอเนี่ยคือลักษณะของกริยากลุ่ม2นะครับ แต่อย่างอันเนี้ยโยเป็นเสียงโอนะครับโยเป็นเสียงโอ ฮะเป็นเสียงอะอย่างเงี้ยไม่ใช่อีหรือเอเพราะฉะนั้นบางอย่างถ้าเกิดว่ามันมีลงท้ายด้วยรุเนี่ย มันก็จะเป็นกริยากลุ่ม2นะครับทุกคน นะ เซเซสอนละเอียดกลุ่ม3ไม่ยากเลยง่ายมากกลุ่ม3คืออะไรที่ลงท้ายด้วยสุรุก็เปลี่ยนเป็นชิไนส่วนคุรุอันนี้เราให้จำนะฮะเปลี่ยนเป็นโคไนอารุแปลว่ามีให้เปลี่ยนเป็นไนได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่าง วัตชิวะอาซาโกฮังโอทาเบไนนะครับจากเดิม กริยาเราอาจจะพูดอย่างนี้วัตชิวะ จากเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ วาตาชิวะนะครับ อาซาโก ฮางโอ ทาเบรุ นึกออกไหมอันนี้แปลว่าฉันกินข้าวแต่พอเราเปลี่ยนว่าฉันจะไม่กินข้าวเราตัดลุออกแล้วก็เติมคำว่าไนก็แปลว่าฉันไม่กินอาหารเช้า หรือคาเรวานิฮงนิโคไนเขาไม่มาญี่ปุ่นนะครับเขาไม่มาญี่ปุ่นก็จะมาจากประโยคบอกเล่าอย่างนี้ก็คือคาเรวะ นิฮนนิคุรุ อย่างนี้นะครับนิฮนนิคุรุถ้าเราต้องการเปลี่ยนคุรุเป็นคำกริยาปฏิเสธก็เปลี่ยนเป็นโคไนก็จะมีความหมายว่าไม่ก็คือแปลว่าเขาไม่มาญี่ปุ่น ทุกคนดูกริยากลุ่มหนึ่งนะคาคุนะฮะ คาคุเปลี่ยนคุ เสียงอุเป็นเสียงอาก็เป็นคาคาไน คาคาไนโยมุ เปลี่ยนเสียงอุให้เป็นเสียงอะก็เป็นโยมาไน ฮานาซึ เปลี่ยนเสียงอุให้เป็นเสียงอะเป็นฮานาซาไนโอโยกุ อย่าลืมมีเทนไทนนะครับ แปลว่าโอโยกะไนอันนี้แปลว่าว่ายน้ำนะฮะ ทาเบรุคือกลุ่ม2และ ตัดรุออก เติมไนก็เป็นทาเบไนนะครับทาเบไนมิรุตัดรุออกก็เติม มิไนนะครับโอคิรุนะครับโอคิรุ คิอันนี้เป็นเสียง อีเห็นไหมเป็นกลุ่ม2นะครับเป็นกลุ่ม2ตัดรู้ออกเติมไนก็เป็นโอคิไนแปลว่าไม่ตื่นนะครับไม่ตื่นนอน คุรุให้เปลี่ยนเป็นโคไนนะครับอันนี้ต้องจำเป็นพิเศษมีแค่คำเดียวต้องจำ โคไนนะครับอารุหรืออาริมัสนะฮะก็เปลี่ยนเป็นไนได้เลยเบงเคียวซุรุ ตัดซุรุออก แล้วก็เติมคำว่าชิไน เติมคำว่าชิไนนะครับก็จะมีความหมายว่าไม่ ทีนี้เรามาดูรูป กริยาปฏิเสธเนาะใช้แบบไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นรูปไนเดกุดาไซไนเดกุดาไซเมื่อเราผ่านรูปไนแล้วเนี่ยเราเคยเรียนรูปนี้มาแล้วนะครับก็คือรูป เตะ นานีนานี โดชิก็คือกริยานะแล้วก็บวกเตะกุดาไซ ก็บอกว่ากรุณาให้ทำอะไรใช่ไหมครับให้ทำอะไรยกตัวอย่างเช่นกรุณากินทาเบ เตะ คุดาไซ อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะทาเบเตกุดาไซแต่เราบอกว่ากรุณาอยากกินเราต้องเปลี่ยนเป็นทาเบะ ไน แล้วก็เติมคำว่าเดคุดะไซลงไปนะครับเดคุดาไซก็จะเป็นทาเบไนเดกุดาไซก็คืออยากกินกรุณาอยากกินนะครับกรุณาอยากกินเนาะ เรามาลองดูนะครับ รูปไวยากรณ์ของมันนะไนเดกุดาไซอย่าทำอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างคำนี้มาจากคำว่าฮานาสึ ฮานาสึแปลว่าพูดนะฮะ เปลี่ยนเป็นฮานะ ถ้าเป็นรูปบอกเล่าก็เป็นฮานาชิเตะกุดะ ไซรูปบอกเล่าก็จะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมแต่ถ้ารูปปฏิเสธ ก็เป็นฮา นะซะไนทุกคนทันนะเดคุดะไซนะครับก็คืออันนี้คืออย่าพูดนะครับอย่าพูดถ้าเราพูดว่าโอโกเอเดโอโกเอเดฮานาซาไนเดกุดะไซกรุณาอย่าพูดเสียงดังนะครับ โอโกเอ เด ฮานา ซาไน เดคุดะไซ อย่างเงี้ยนะครับแปลว่ากรุณาอย่าพูดเสียงดังนะครับหรือเราพูดบอกว่าโคโกเด ชาชิโนโตราไนมาจากคำกริยาคำว่าโทรุนะครับแปลว่าถ่ายรูป ชาชิโน ชาชิโน โทรุ นะ 写真を撮るนะครับแปลว่าถ่ายรูปถ้าอยากถ่ายรูปก็เป็นโทราไนเดะกุดาไซโทราไนเดะกุดาไซเนาะวันนี้เราก็มาเน้นๆเกี่ยวกับเรื่องปฏิเสธอย่างเดียวเลย อย่างเช่นอยากกินนะครับทาเบรุเปลี่ยนเป็น ทาเบไนนะฮะทาเบไนเติมเดะกุดาไซมีความหมายว่ากรุณาอย่ากิน ฮาชิรุวิ่งนะครับฮาชิรุวิ่งเปลี่ยนเป็นฮาชิราไน ฮาชิราไนเดกุดาไซ ฮาชิราไนเดกุดาไซกรุณาอย่าวิ่งนะครับวิธีการใช้ไนเดกุดาไซเนี่ยอันนี้เราก็ง่ายๆอยู่แล้วคือแนะนำตักเตือนผู้ฟังไม่ให้ทำบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับอบุไนเดสกระอันนี้อ่านว่าอบุไนเดสกระแปลว่าอันตรายนะครับอบุไน เป็น adjective นะครับอบุไนเดสกระซาวาราไนเดกุดาไซซาวา รุ ซาวารุนะฮะ เปลี่ยนเป็นซาวาราไนโอเค อบุไนเดสกระซาวาราไนเดกุดาไซมันอันตรายนะกรุณาอย่าแตะต้องนะครับหรือชิสุกานิชิเตกุดาไซเงียบเงียบชิสุกานิชิเตกุดาไซ หรืออันนี้คือซาวากาไนเดกุดาไซ ซาวากะ ซาวากาไนนะครับ แปลว่าแบบส่งเสียงดังซาวากุอะไรอย่างเงี้ยซาวากาไนเดกุดาไซอย่าส่งเสียงดังนะอันนี้เราก็ จบและเรื่องของไนเดกุดาไซนะถัดมา ถ้าเราใช้คำว่ากริยาไม่ทำนะใช้เพื่อแสดง อันนี้เขาเรียกว่าเชื่อมคำกริยาถ้ามีกริยาตอนแรกว่าไม่แล้วก็ตามด้วยกริยาอีกตัวหนึ่งเราจะพูดว่ายังไงเนาะ ใช้เพื่อแสดงการไม่ทำกริยาหนึ่งก่อนที่จะทำกริยาอีกตัวหนึ่งนะฮะหรือละเว้นการกระทำบางอย่าง แปลว่าโดยไม่ก็ได้ ยกตัวอย่างนะ ทาเบรุเปลี่ยนเป็นทาเบไนให้เราเติมเดะเป็นคำช่วยนะฮะทาเบไนเดะทาเบไนเดะให้เติมเดะเป็นคำช่วยต่อลงไปอย่างเช่นอิคุเป็นอิคาไนก็เป็นอิคาไนเดะนะครับ ซุรุก็เปลี่ยนเป็นชิไนเดะนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเชื่อมยังไงเบงเคียวซุรุก็เป็นเบงเคียวชิไนเดะ ทีนี้เรามาดูนะตัวอย่างประโยคง่ายๆนะครับเช่นเราจะพูดว่าเราไปโรงเรียนโดยไม่กินอาหารเช้าเนาะโดยไม่กินอาหารเช้าระหว่างไปโรงเรียนกับไม่กินอาหารเช้าอะไรเกิดขึ้นก่อน กิริยาตัวไหนเกิดขึ้นก่อนกิริยาตัวที่กินถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น verb ตัวที่1เนาะแต่ภาษาไทยมันไปอยู่ข้างหลัง นะครับแล้วก็ verb ตัวที่2ทีนี้ตัวที่1เนี่ยเราไม่ทำตัวที่2ทำเราจะพูดว่าไงนะครับ ตามประโยคนี้เลยอาซาโกฮังโอทาเบไนเดะเห็นไหม ไม่กินข้าวเช้า学校に行きます学校に行きますก็คือไปโรงเรียนโดยที่ไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะฮะจุดสังเกตก็คือเห็นไหมมันจะมีคำช่วยเดะนะฮะเป็นการเชื่อมประโยคระหว่างตัวกริยาตัวนี้ กับกริยาตัวนี้นึกออกไหม V อันนี้คือ V แปลว่า verb นะครับทุกคนเดี๋ยวงงเดี๋ยวบางคนงงว่าเฮ้ยเซ V V จิกจิกอะไรไม่เข้าใจเนาะคือ verb นะครับ verb แปลว่ากริยานะฮะ彼は何も言わないで何も言わないでไม่พูดอะไรเลย部屋を出ていた部屋を出ていたคือออกจากห้องโดย ไม่พูดอะไรเลยนะครับ彼は何も言わないで部屋を出ていたนะฮะ宿題をしないで遊びに行った遊びに行ったไปเที่ยวโดยไม่ทำการบ้าน เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าซ้อนระหว่างคำกริยาได้แล้วเนาะ宿題をしないでนะครับ宿題をしないで遊びに行ったไปเที่ยวโดยไม่ทำการบ้าน傘を持たないで出かけたので傘を持たないคือไม่ถือร่มไปด้วย ถืออะไรใช้คำว่าโมตสึเปลี่ยนแค่ คำนามข้างหน้านะครับ เช่น傘を持たないで出かけたのでเพราะว่านะครับออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้ถือร่มอาเมนินูเรเตชิมาอันนี้แปลว่าเปียกฝนนะใช้คำช่วยนินูเรรุ นูเรรุแปลว่าเปียกฝนนะอาเมนินูเรรุ อาเมนินูเรรุ ทุกคนผันอย่างนี้ได้เลย อาเมนินูเรเตชิมัตตะนะครับชิมัตตะคืออารมณ์แบบ เสร็จสิ้นการกระทำนั้นโดยเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยเตชิมาอุนะครับเตชิมาอุเป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งเดี๋ยวเซนเซสอนนะถ้าเกิดใครยังไม่ทราบนะครับรูปเตชิมาอุนะครับทีนี้ในความหมายเนี่ยในเดมีความหมายการใช้งานคล้ายๆกับคำว่าสุนิ สุนิแต่มักใช้ในภาษาปากนะครับโคโกะโคโกะคือภาษาปากหรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการนะครับ อย่างเช่นเจนเจยกตัวอย่างนะอย่างเช่นเราจะพูดว่า ทาเบ ไนเด เดคาเคตะอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสุนี้อย่างนี้ก็ได้อะทาเบ เซซุนิ ทาเบเซซุนิ เดคาเคตะ อันนี้มีความหมายเหมือนกันนะครับมีความหมายเหมือนกันแต่ความหมายตัวล่างเนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นลักษณะเป็นทางการกว่านะฮะเป็นทางการกว่าเดี๋ยวรูปนี้เราก็จะได้เจอในลำดับที่เรียนสูงขึ้นนะทาเบเซซุนิเดคาเคตะ นะครับ ทีนี้รูปไนเดะเราเรียนไปแล้วเนาะเรามาเจอรูปนากุเตะต่อ รูปนากุเตะมีการใช้งานที่หลากหลายนะขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนะฮะใช้การผ่านในรูปของไนเคเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นรูปเตะเพื่อเชื่อมประโยคเห็นไหมเพื่อเชื่อมประโยคหรือแสดงสาเหตุ นะเรามาดูการใช้งาน ในนะครับคล้ายๆคำคุณศัพท์อีอ่ะมันมีตัวอีใช่ไหมให้เปลี่ยนเป็นนากุเตะนะครับ รูปในนะครับอย่างเช่นรูปเดิมของมันคืออย่างนี้ อารุใช่ไหมเปลี่ยนเป็นปฏิเสธก็เป็นไน เอาไว้เชื่อมเขาเรียกว่าไว้เชื่อมประโยคให้เปลี่ยนมันเป็นนากุเตะนะครับนากุเตะโดยข้างหน้ามีเป็นนามงะอะไรสักอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับโอคาเนะกะนากุเตะ โอคาเนะกะอารุแปลว่ามี เงินแต่ถ้าโอคาเนะกะไนคือไม่มีเงินนะครับโอคาเนะกะไนไม่มีเงินทีนี้พอเป็นโอคาเนะนากุเตะเนี่ย ก็จะต้องมีประโยค อะไรเนี่ยต่อจากตรงเนี้ยมานึกออกไหมครับ เนาะจะต้องมีประโยคอย่างเงี้ยต่อมาโอคาเนะนากุเตะเพราะไม่มีเงินเอเกามิลาเลมาเซ็งเดสตาไม่สามารถดูหนังได้เลยเรื่องนี้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรูปตะ นะครับเชื่อมประโยคที่มีลักษณะต่อเนื่องกัน นะครับโดยประโยคแรกอยู่ในรูปปฏิเสธ โกอาซาโกฮังโอทาเบนากุเตะอย่างนี้ก็ได้ตอนแรกเราเรียนทาเบไนเดะไปแล้วใช่ไหมครับพูดแบบนี้ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งคือทาเบนากุเตะกับโกนิอิคิมัสตะไม่ได้กินข้าวเขาแล้วก็ไปโรงเรียนเลยก็คล้ายๆกับรูปประโยคนี้นะ โกฮังโอ ทาเบไนเดะมีความหมายอย่างเดียวกัน กับโกนิ อิตะเซนเซเขียนสั้นๆนะเนี่ยมีความหมายเหมือนกันนะมีความหมายเหมือนกัน เป็นแค่วิธีการเขียนเฉยๆหรือวิธีการพูดและใช้แสดงความรู้สึกหรือสภาพจากการไม่ทำบางสิ่งนะครับ อย่างเช่นคาเรนี้อาเอนากุเตะไม่สามารถพบเขาได้นะฮะใช้คำช่วยนี้เจอใครก็คือ ดาเรนิอาอุนะครับดาเรนิอาอุ นะฮะ คาเรนี้อาเอนากุเตะซาบิชินะฮะรู้สึกเหงาเพราะว่า ไม่ได้เจอเขานะซาบิชิ คำคุณศัพท์แปลว่าเหงา นะฮะซาบิ ชิ เอ้าทำไมไม่เข้าไปเนาะ โอเคซาบิชินะฮะหรือความแตกต่างระหว่างนักุเตะกับไนเดะนะครับความแตกต่างแม้ว่านากุเตะและไนเดะมีความหมายใกล้เคียงพูดถึงใกล้เคียงแต่ไม่ได้เหมือนนะแค่ใกล้เคียงกันแต่มีการใช้งานที่แตกต่าง นักุเตะใช้แสดงเหตุผลหรือสาเหตุเน้นเลยว่ามันเป็นสาเหตุนะครับเน้นว่ามันเป็นสาเหตุ ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างนะ時間がなくて宿題ができませんでしたเพราะว่าไม่มีเวลาเลยทำการบ้านไม่ได้อย่างนี้เลยเห็นไหม คืออันนี้เป็นการบอกสาเหตุแล้ว อันนี้ทุกคนเริ่มเรียนลึกขึ้นแล้วนะครับ พอมาลงท้ายด้วยเตะเนี่ย มันก็จะมีความหมายบ่งบอกลักษณะสาเหตุ คือ A เนี่ยเป็นผลทำให้เกิด B A เนี่ยเป็นผลทำให้เกิด B นะครับ แต่อย่างคำว่าないでเนี่ยจะไม่ได้บอกลักษณะสาเหตุอะไรขนาดนั้น เพียงแค่บอกกริยาว่าฉันไม่ทำอย่างนี้นะ แล้วก็ฉันก็ทำอย่างนั้นเลย หรืออ่ะเซนเซยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ โอคาเนกะ นากุเตะ เนื่องจาก ไม่มีเงินนะครับนากุเตะ อีไดงากุ นิ ไฮลาเร มาเซ็งอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ภาพเห็นชัดนะโอคาเนกากุเตะเนื่องจากไม่มีเงินเนี่ยเลยไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้อีไดกุนิไฮลาเรมาเซ็ง นะเข้ามหาลัยดีๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับないでใช้ ระบุแค่การกระทำเกิดขึ้นโดยไม่ทำอีกสิ่งหนึ่งแค่นั้นนะฮะรูปต่างกันแต่ว่ามีความหมายลึกๆเนี่ยที่ไม่เหมือนกันเนาะเวลาเราจะพูดว่าแบบ ก็เพราะเธออ่ะไม่ได้บอกฉันน่ะฉันเลยแบบไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราจะใช้รูปนากุเตะแต่ถ้าเราบอกว่า เอ้ยฉันลืมหยิบหนังสือมาแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยเราไม่ได้เน้นบอกสาเหตุอะไร ถ้าเน้นบอกสาเหตุอะไรสักอย่างเนี่ยให้เราเน้นใช้รูปนากุเตะนะครับนากุเตะเนาะอย่างเช่น อีกรูปหนึ่งนะ นิฮงโกกะ ฮานาเซ นากุเตะ อย่างนี้ก็ได้ฮานะ เซ นากุเตะ เนื่องจากพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้มงบูโช มงบูโช โนชิเกง นิ อุเค ไน อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนื่องจากพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยเลยไม่ได้รับทุนมงบูโชเลยไม่สามารถสอบเข้ามงบูโชได้มงบูโชคือกระทรวงด้านวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขาเรียกว่าทุนมงบูโชนะทุกคนทุนมงบูโชเนี่ยเขาจะให้เด็กที่แบบ เรียนเก่งทางด้านภาษาญี่ปุ่นนะครับไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นในระดับที่สูงขึ้นนะฮะเป็นทุนที่ดังมากมงบูโชเดี๋ยววันหลังใครสนใจซินเซจะมาเล่าให้ฟังนะทุนมงบูโชนะครับโอเคอาซาโกฮังโอทาเบไนเดนะครับกับโกนิอิคิมัสตะไปโรงเรียนโดยไม่กินข้าวเช้าอันนี้มันไม่ได้บอกสาเหตุอะไรนักหนานะครับโคโคเดชาชิโนโตราไนเดกุดาซะโอเค